กล้อง
ชัดเลย
ชัดบัก
หน้า
โอ้มันเจ็บ
อหย่างนี้
หน้าชัดเลย
วันที่14 กุมภาพวกเราโสด แก๊งคนโสด
อย่าไปเชื่อพ่อการชัย
เออใส่โบแม่
แก๊งเราโสดนะ โสดหรือเปล่า
พี่หมอนอิงกับพี่แองกี้
พี่หมอนกับพี่หมอนพี่หมอน
เฮ้ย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 
เอาคือพี่แดน
ขอบคุณ
หมอนอิงกับแองกี้
เอา
เอา
จากพ่อน้องต้นกล้าจากสิงคโปร์
เอาเบื้องหน้า
โอ้
เบื้องหน้า
อันนี้พี่หมอนอิง
หาเครื่องกัน
หาเครื่องกัน
ก่อน
สี่เครื่องเลย
มีการหักเครื่องขององค์กรด้วยเนี่ย
เขาก่อนอีก
บ้านบอดหน่อยมาเอง
อันนี้
มา
อันนี้หาเครื่องไม่ได้เห็นมาได้อันนั้นหา
เพื่อน เฮ้ยกินเต็มกินเต็ม
หาเครื่องหาเครื่อง
อ้าวมีใบสองอีกโอ้หมดเลย จากพ่อน้องต้นกล้าจากสิงคโปร์ แม่นบอก เดี๋ยว
ขอบคุณจากพ่อน้องไอคิวค่ะ
พ่อน้องไอคิวเป็นคนถือมาให้
พ่อขอบคุณเดี๋ยวไม่ไผ่
พ่อน้องต้นข้าวน้องต้นข้าวเด้อ
โอ้ยหัวครับพ่อ
ต้นข้าวกับต้นกล้า
ขนาดที่สื่อการใส่แล้วก็บ่อ่าน
การใช้น่ะต้องเอามาแบ่งเด้
ใช้หมอน
การใช้ให้น้องอุ๋งอิงเตี่ย
การใช้หาเงินให้ลูกอีกวันนี้
จัดรายการมือเนี่ย
จัดรายการจนถึง
กี่โมง
ก็หลัง check sound
เอาพี่น้องหลัง check sound เข้ารายการเจไรไลฟ์สดเนาะ
ยายไรไลฟ์สด
ไป
กับนั้น
ให้ไปน้ำเด้อ
ไปยายไรไลฟ์สด
ต้องไปเข้ารายการน้ำล้อ
หลัง check sound ครับ
ดูเขา
เอามึงดมมึงเจ้าของ
เราไปพี่น้อง
ปืน
อุ้ยมึงเล็บมึงเล็บมึงเล็บเขาเนี่ย
หน่อย
ได้
เป็นจอนสันบอก
อันนี้มันคู่กับแป้งแค่ไหม
นี่อย่าง
เป็นไง
หอมติโอ้ยมันติดหูดังได้ลูก เดี๋ยวแล้วเป็นล่มได้ไปหาดม
เออ
ซุ่มหา
มันคือแป้งแท้แป้งเด็กน้อย
โอ้ยเป็นล่มนะเจบี
โอ้
โอ้ยหนังติด
แม่ไม่ต้อง
เดี๋ยว
กิน
หนังติดหูดังออกมาน่ะ
อุ้ย
เปื่อยเตี๋ย
บ้านเปื่อยนี่ก็ได้
โอ้ยมาสูนเนาะประเด็นนะนี่แหละมาสูน
มันนัดทุ่มเครื่องลูก
โอ้ย
มันนัดทุ่มเครื่องฮะอันนี้กำลังทุ่มเดียว
หอมติดดังเลย
เอากุญแจรถได้มีเบลของ
อันนี้ก็หอมเหมือนกัน
นี่กระเป๋า
หอมกินน้ำบาดาล
เจบีทองเราประจักษ์สิ
สาวได้แม่เอ้ย
ยางสอง
ย่างสองละลาย
ยางสองสองยาง
มาซุ่มได้นี่
แปลวเอียง
ทุ่มหนึ่งเลยนี่
เฮ้ยว่างไรเฮ้ยว่างไร
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไปว่าไม่ค่าแหมเอ็ดดี้
ไม่เห็น
อันแคบหมูจังไหนคืออันหยาบแท้เพิ่นว่าเจ้าของบ่มีแขวยำมันแหม
มาแล้วครับพี่น้อง
เอายัง
คิวไปเอาหาเขียนคิวต่อ
เขียนไปแล้ว
สวัสดีพี่น้องตอนนี้
เบิ่งว่าเป็น
นาฬิกาคืองามแท้ลูก
ที่จริงอะหนูเขียนคิวมาเลยแต่ว่า
เบิ่งบ่เป็น
เฮ้ย ที่อย่างเบิ่งว่าเป็น
ใส่นาฬิกาแต่เบิ่งบ่เป็น
เว้ยล่ะใส่กับหัว
เอามือนี่อันช่วยกับหัวเอา
วันนี้ระบบ
หน้าปัดมันคืองาม
ลาหาดอกไม้บ่พอ คันบ่เป็น
ใหม่ๆกัน
อาจจะมาอยู่นี่หามือคนดิจ้า ไม่ใช่ไหน
พนักงานขนของ
คนมาหลายแท้ โอ้
คนขนของไม่ได้คนตุปุ
แม่นบอก
รถติดใส่รถ
ออกรถหกล้อหน่อยจักขั้นสิครับ
เอาสิหล่อเลย
โอ้ยพ่อไม่เข้าว่าครับดอกมากท่านหลายยามแต่เห็นนอนอากหลากอยู่คนอื่นขับรถให้
เอาก็มีคนขับเนาะ
แมน
ไปขับรถให้แม่หน่อยแล้ว
รถส่วนกันโทรหากับว่ารับสาย
เป็นหยัง ไปนอน
ดัว
เล่าขึ้นรถเดี๋ยวแล้วหลับอีหลีแม่
รับอีหลี
มือที่เห็นปอมแปมว่ารอแล้วน่ะ เขาก็เลยเห็นรถเขาไกลเราไกลแบบบ่เขาก็เลยโทรหา บ่รับสายค่ะ
พ่อเอกบอกแน่
พ่ออยากเว้าแน่
ยูทูบเบอร์เงียบเนาะ
เออ
พี่น้องเบิ่ง7,000แล้วครับ
ขาวขึ้น
ขอบคุณหลาย
เขาละแหล่ลงแหล่ลง
เก่งน่ะไอ้กระแชขอคอมเมนต์นะ
บ่ต้องเข้ามา
ขอคอมเมนต์นะ
นี่เกือบโต๊ะกัน เกือบโต๊ะห่วยแม่แม่ห่วยกับห่วยสั้นกิ้งดิ้งแม่ไปกันใส่ห่วงน้ำหนาแล้วนึกว่าหลาตกห่วย
ๆพอจิตาเนี่ยมาแล้วบ่
บ่ได้ไปยัง
แล้วล่ะคนนนที่ไหน
พี่นนท์ไปเอาของอยู่รถจ้ะ
แม่กินข้าวบ่
มีเมนูเด็ดเลย
อ๋อมีเมนูติจ้ะ
มาพ่อไปหากินข้าวพาผมไปกินข้าว
ที่เขาเถอะ
พาเพื่อนไปกินข้าว
ไปหนูนั่นแหละไปกิน
ป้าจะได้หาสู้เพื่อนไหวลูก
เอา
พา FC ไปกินข้าวจ้ะ
เบิ่งในเด้อคือว่า1 ทุ่มเจอกัน
ไปไม่
ใครไม่มาประชุมเวลา
ไม่อ่าน ไปหาข้าวซื้อ FC กินแล้วจ้ะ
วันนี้มีกับข้าวมาจากบ้านน้ำเด็ก
ว้าว
มาจากบ้าน
มีกล้องเด้อมีกล้องเข่าเด้อพี่ กล้องใส่เด้อ สวัสดีค่ะ
ตามตลอด แม่เบียก็ตามตลอด
ขอบคุณค่ะ
จะบ่ได้มาบ่มีผู้พามา
แม่อยู่ใส่ค่ะ
แม่อยู่นี่ที่บุเรือง ประมาณ 30 โลมานี่
บ่ไกล
แล้วสิแม่เนี่ยไปฝากแล้วแม่ก็เขากองน้ำพวกบ้านพวกที่เลี้ยงอีก
ค่ะ
มาไปเนาะน้องหญิงเนาะ
มาแล้วจ้า เอาลืมบอกพี่นนท์เอากาแฟมาให้
ตามชั่วโมงครับชั่วโมง บ่ได้มา
ป๊าด แผนกส่องไฟแม่ เปิดคุณแม่เราเซลฟี่พุ้นล่ะ บักท่าเราเซลฟี่ดู เอากาแฟมาให้แหน่ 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 ตากล้อง
ไปยาก มายากลำบาก มันบ่ได้พามาพาไป วันที่ 23 นี่แหละ มันพวกสีเหลืองเนาะ หน้าใหญ่กับหน้าน้อย หน้าใหญ่กับหน้าน้อย
เอาไปกินข้าวแล้ว
โจแล้วพ่อได้มาบ่
อันนี้ก็จ้ะ
โจมาไปนี่
ยังจ้ะ
นั่นน่ะ
แล้วยังทันเข้ามา เดี๋ยวก็มาแล้วจ้ะ
เสี่ยนนท์ไปไหน เสี่ยนนท์ยังไม่มา
รถไปเอาของอยู่รถจ้ะ เวทีเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย
มีอันเน็ตอัพบ่
กางเกงคือสวยแท้
เดี๋ยวมาตะลาว
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณค่ะ